ย โอ้ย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  เอามาระเหวยมาระวายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขบวนพาเหรดของคณะสีแดงที่มีชื่อว่าบูรปราโมทนิมิตรซึ่งประกอบด้วยประเพณีที่น่าสืบสานอันงดงามตระการตาพร้อมกับคำว่าชาวสีแดงเชิญร่วมบุญ ในขบวนพาเหรดจะประกอบไปด้วยประเพณีโยนบัวประเพณีตักผาเทโวและประเพณีชักธงตะขาบซึ่งถือเป็นประเพณีชื่อดังในภาคกลางที่มีกันมาอย่างช้านานและในชีวิตต้องพบเจอสักครั้งหนึ่ง
จบแล้วใช่ไหมครับ อ่านะครับ
สั้นๆนะครับ
ใช่ครับก็นำเสนอถึงขบวนธงตะขาบนะครับ
ก็ ครับ
มีการประเพณีโยนบัว
ครับ นะถ้าฟังไม่ผิดจะเป็นเชิญร่วมบุญชาวสีแดงใช่ไหม
อ่าสีแดงก็คือเน้นเรื่องทำบุญนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็คุณครูในคณะสีแดงนี่พ่อสีคุณครูลูกหมูนี่น่าจะเกณฑ์มาหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับทั้งคณะสีนะครับ และปิดท้ายขบวนพาเหรดด้วยขบวนของวงโยธวาทิตนั่นเองครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับวงโยธวาทิตของโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนครับ
ใช่ครับวันนี้เก่งมากครับทุกคนแล้วก็ บรรเลงได้ไพเราะงดงามนะครับ
ขบวนพาเหรดเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจนะครับครูเต้ยในวันพิธีปิดเองเนี่ยก็ยังต้องเดินเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ องค์ประกอบของพิธีปิดขบวนพาเหรดก็ต้องครบถ้วน แต่ว่าเครื่องแต่งกายอาจจะไม่เป็นไรได้นะครับ
เปลี่ยนได้ครับเป็น
เปลี่ยนได้
เป็น prop นี่ยังต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงพ่อสีและประธานสีนะครับ เมื่อวงโยธวาทิตเคลื่อนออกสู่สนามแล้วนะครับ เราจะทำการเชิญพ่อสีและประธานสีนะครับรับมอบเกียรติบัตรและเงินสนับสนุนจากท่านประธานในพิธีนะครับ แล้วก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานรวมถึงมอบเกียรติบัตรให้กับคณะกรรมการภายนอกด้วยนะครับ
และระหว่างที่ รับมอบเกียรติบัตรกันอยู่คทากรสีแรกก็ standby ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ หลังจากเสร็จพิธีมอบเกียรติบัตรทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ ก็จะเป็น